สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาพามาชมบรรยากาศนะครับ การเปิดตัวเสื้อใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับในแบรนด์ยี่ห้อ Warrior ข้างในนั้นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมเลยเดี๋ยววันนี้เจอหลาดแจกลายเซ็นด้วย
When you walk through a storm, hold your head.
เล่นกล
ไม่เป็นไรครับ ถึงฟานเบอร์ซีจะย้ายไปนู่นใครย้ายไปไหน
ครับ
แต่ว่าเจอหลาร์ดยังอยู่ฮะ
โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่เคยย้ายไปไหนฮะรักทีมมาก
ถูกต้องครับ วันปีนี้นะฮะผมอยากเห็นเจอหลาร์ดนะครับชูถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับ และถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ
ครับ
วันนี้อยากเห็นจริงๆฮะ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนู้นแล้วกัน
อ๋อปีหน้าโอเค
มาพูดถึงเสื้อ Warrior เสื้อชุดใหม่ของลิเวอร์พูลภายใต้แบรนด์
ครับ
Warrior มองแล้วเป็นไง
ครับ มันดูคลาสสิกครับพี่มันดูเป็นอมตะ สีแดงหมายถึงการแบบต่อสู้ สีทองหมายถึงความอำนาจ
โอ้โห
มันต้องแบบนี้
โอ้โห
นะครับ
ความรู้เอามาจากไหนเนี่ยแน่นมากเลย
อะไรนะครับพี่
พี่ยังไม่รู้มาก่อนเลย
อ๋อพอดีเมื่อกี้คุยกับนักบกข้างหลังแล้วก็จะพูดอะไรให้เจ๋งๆดีพี่
คิดยังไงที่วันนี้เรามีการเปิดตัวเสื้อใหม่โดยความร่วมมือของธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยกับทางด้าน CLC Sport นะฮะ
อย่างแรกเลยนะครับเหมือนการรวมตัวครอบครัวหงแดงที่ได้มาเจอกันได้พบปะกันมาทำความรู้จักกันใช่ครับผม
ครับ สังสรรค์กัน รู้สึกอบอุ่น
รู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเองมากกว่า
แล้วเจอพวกเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลคอเดียวกัน
ใช่เจอเพื่อนๆเจอพี่ๆชอบอะไรในลิเวอร์พูลครับ
ก็ตั้งแต่ดูบอลก็ชอบโอเว่นครับตั้งแต่แรกครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ชอบครับ
โอ้ย เฮ้ยเอาลงไปดิ
แฟนทีมอื่นเขาถากถางตลอดเลยไม่รู้สึกอายบ้างเหรอฮะ
เออ
<laughs> รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ ไม่อายเลยครับทุกคน
คือไม่ใช่พี่บางครั้งมันก็ชินไปเอง
อะไรนะ
บางครั้งก็ชินไปเอง
เดี๋ยวต้องมอบของรางวัลให้กับผู้ชนะของเรานะฮะ
ครับ ครับ
งั้นมอบเลย อ้าว นี่ได้โชว์หน่อย
ดูก่อนดูป้ายก่อนของจริงเปล่า โอเค
ของจริงของจริง
ไม่ใช่ AI อะเดินหลังหนังสุกอย่างเดียวเลย
ของลิเวอร์พูลปลอมยากเขาทำด้วยกระบวนการพิเศษแค่อะไรนะเมล็ดผงกาแฟก็โอเคแล้ว
นี่ครับ
เราเปิดตัวสาวกที่แอบเชียร์มานานนะฮะคุณแท็กพลันยูนะเราจะเปิดตัวให้พี่น้องสื่อมวลชนรู้แล้วว่าคุณแท็กเชียร์ลิเวอร์พูล
ครับ ครับ ถ้าผมใส่ทีมอื่นนี้มี
คุณสุนัข
ครับผม ครับ
แท็กอยู่ตรงกลางนะ เอาช็อตนี้ก่อนช็อตนี้ เด็กหงส์คนใหม่นะฮะแต่จริงๆเป็นหน้าเก่าฮะเราจะเข้าสู่แฟชั่นโชว์นะครับชุดแข่งของลิเวอร์พูลนะครับทั้ง home jersey คือชุดเหย้า away jersey คือชุดเยือนชุดที่ 3 ชุด training ชุดผู้รักษาประตูของเพเป้เรน่านะครับแล้วของแบรดโจนนะครับ ชอบมากตรงไอ้นี้ฮะ certificate เนี่ย นะครับสวยงามดีเนี่ยไปใส่กรอบติดไว้ที่บ้านได้นะครับ นะฮะจำกันให้ดีนะฮะแล้วไปที่ร้านซูเปอร์สปอร์ตระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยาพบกับกิจกรรมดีๆซึ่งสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยจำกัดมหาชนก็จะจัดไว้ที่โซนของทางด้านซูเปอร์สปอร์ตด้วยนะครับที่เป็น soccer zone ของ Warrior นั่นเองนะฮะวันนี้ขอบพระคุณแฟนลิเวอร์พูลทุกท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัวชุดแข่งใหม่นะครับ LFC NEW Jersey Launch in Thailand ของลิเวอร์พูลและ Standard Chartered ไทยครับขอบพระคุณครับ
นี่ครับ บัตรลด 50% ผมได้มานะครับ หลุยส์ซัวเรสเป็นคนยื่นให้กับมือครับ แล้วผมจะไม่ซื้อได้ยังไง ตามผมมาซื้อเลยครับ เท่าไหร่เนี่ย หลุยส์ซัวเรสให้บัตรส่วนลดมา จะไม่ซื้อได้ยังไง เนี่ย
เอาไปเล่นหมากฮอสเหรอ
เสื้อตัดอ้อย นี่ถ้าหาเบี้ยมาเล่นหมากฮอสได้เลย ต้องตัวนี้ นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมาซื้อนะครับ เดี๋ยวเอาบัตรส่วนลดไปซื้อก่อนนะฮะ พี่สวัสดีครับ วันนี้ซื้อเสื้อไปกี่ตัวแล้วครับ
อ๋อยังเลยครับดูก่อนใจ หากันใจ
อ๋อต้องถามนิดคันชอบสีไหนมากกว่า
ชอบสีแดงกับสีดำครับสีดำ
ไม่ใช่ผมถามสีน้ำเงินกับสีฟ้า
เอาเลยครับผมหลักสีครับอยู่หลักสีครับผมชอบหลักสี
อ๋อหลากสีหลากสี
เขามีไม้ด้วยนะ
อ๋อ
อันตราย
โอ้ย
ครับก็ เสื้อใหม่ก็สวยดีนะครับ สีแดงแล้วก็ จะเป็นโลโก้เก่าด้วยผมชอบ
เดือน สวัสดีครับพี่
3 เดือนเหรอ
วันนี้เป็นไงครับมาถึงแอนฟิลด์เลย
ดีครับ อ๋อก็มาเลือกซื้อเสื้อลายใหม่
มาเลือกซื้อสอบแบบว่า เสื้อลายใหม่
ครับ
นะครับซื้อ ก็เรียกว่าซื้อสีอะไรไปพี่วันนี้
จริงๆเดี๋ยวก็กะว่าจะเอาไปสักตัวละ สีละตัว
สีละตัวพอ
สีละตัวโอ้โหมีเหลืองมีเขียวมีแดงมีดำ
แต่เมื่อกี้ผมเห็นพี่เลือกเสื้อโอสถสภาอยู่
เยอะ <laughs> ไม่ใช่
วอริเออร์เขาไม่ได้สนับสนุนโอสถนะพี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลือกลิเวอร์พูลนะพี่นะสีแดงสีดำถ้าเป็นโกก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ
เลือก ถ้าเกิดใครอยากได้ บัตรลดราคานะครับนี่เอามาโชว์หน่อยเดี๋ยวทาง
โซเลส
Standard Charter เขาจะ
นี่โซเลสยื่นให้ผม
ทาง Standard Charter นะครับเขาจะมี
50% เมื่อสักครู่นี้เลย
แจกนะครับกับสมาชิกชมรม Liverpool Thailand Fan Club ของเรา
ครับ
นะครับ เตรียมติดตามข่าวได้ ไม่ต้องรีบซื้อ เดี๋ยวรอบัตรหมดก่อน
สุดยอดจริง จากการที่เลือกมาทั้งร้าน ผมก็ได้ไซส์ของผมนะครับ นึกว่าวันนี้จะไม่ได้อะไรกลับไป เหมาะกับผมมากครับ แล้วไปเจอกันที่ไหนยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปใน LTF ก็ เดี๋ยวนี้ผมเหงานิดนึงฮะเมื่อก่อนเคยทำรายการคู่กับน้องคนนึง แต่นี้เขาดังไปแล้ว ดูเองดูหน้าเขาดูหน้า
ซื้อเสื้อลิเวอร์พูลหนึ่งตัว LTF ก็ยังรักเหมือนเดิมไง Soccer ก็รัก <laughs> No พี่ต้อม no
เหรอ